หายหรือยัง
หายแล้วค่ะ
<laughs> ก็ เมื่อสักครู่พูดถึงเรื่องกิจกรรมการเรียนรู้หรือว่าประสบการณ์การเรียนรู้เนาะการเรียนรู้ก็มีรายละเอียดค่อนข้างเยอะเนาะเพราะว่าเด็กจะเรียนรู้ วิธีการเรียนรู้ของเด็กเนี่ยก็หลากหลาย แล้วก็แต่ละวิธีก็มีความมีศักยภาพในการ สร้างทักษะใหม่ๆให้กับเด็กไม่เหมือนกัน นี่ผมจะลอง ยกตัวอย่างเปรียบเทียบดูนะว่า มันมีงาน ศึกษาที่ บอกว่า เด็กเนี่ย สามารถมี knowledge retention เนี่ยก็คือว่า เอาความรู้เก็บความรู้ไว้ในตัวเนี่ย ด้วยวิธีการต่างๆเนี่ย ไม่เท่ากัน ถ้าเราจัด learning experience ต่างกันเนี่ย เด็กก็จะเก็บความรู้ได้ไม่เท่ากัน นี่ในวงการวิชาชีพแพทย์พยาบาลเนี่ยเขาก็จำเป็นมากนะอย่างเช่นถ้าเราบอกว่าให้คนไข้ กินยา ยาชนิดนี้กินตอนเช้าบ่ายเย็นอะไรอย่างนี้นะ ทำไงคนไข้จะ เก็บความรู้ชุดนี้ไว้ได้นอกจากเขียนให้เขา ในทางการแพทย์เขาก็จะบอกว่าให้ให้คนไข้เนี่ย ทวนสิ่งที่หมอพูด ให้ได้ถ้าคนไข้ทวนได้เนี่ย knowledge retention เนี่ยจะสูง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็คือเขาจะจำไปได้แต่ว่าอันนี้นี่โดย การเรียนรู้เขามีการทำการวิเคราะห์เปรียบเทียบมาเขาก็ทำเป็นสามเหลี่ยมการเรียนรู้นะ สามเหลี่ยมนี่คือส่วนยอดส่วนยอดนี่เรียกว่า เปอร์เซ็นต์มันน้อยนะหมายความว่าสอนไปอาจจะจำได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงอาจจะถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ก็บอกว่าไอ้สามเหลี่ยมตัวเนี้ยถ้าเราจะจัดการเรียนรู้ให้คนเก่ง รู้เรื่องนั้นและสามารถที่จะ รักษาความรู้ไว้ในเนื้อในตัวก็ได้ ก็จะเรียงสามเหลี่ยมนี้มาผมก็ จำได้หยาบๆนะครับแต่ว่าโดยหลักการก็คือว่า ไอ้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยข้างบนเนี่ยก็คือ พูดให้ฟัง แล้วก็ คน ฟังเองก็คิดว่าตัวเองจะจำได้ ก็ไม่ได้จดไม่ได้บันทึกอะไรนะอย่างเนี้ย ส่วนใหญ่จะ ห้าเปอร์เซ็นต์ <laughs> อันนี้ก็คล้ายกับ <laughs> ที่บรรยายเนี่ย <laughs> การบรรยายนี่ก็เคยบรรยายไปแล้วรอบหนึ่ง <laughs> นะมัน เหมือนกับจะจำได้แต่จริงๆมันจำไม่ได้นะ อย่างผมเป็นนักมนุษยวิทยาใช่ไหมเราไปทำวิจัยภาคสนามเนี่ย เขาสอนมาเลยนะว่าจรรยาบรรณของนักวิจัยภาคสนามเนี่ยคือการจดบันทึก แรกๆเราไม่ตระหนักนะเราคิดว่าอู้ไปคุยกับชาวบ้านเนี่ยคุยไม่ต้องจำได้ดิเรื่องก็มีอะไร น่าสนใจขนาดนั้นน่ะใครจะไปจำไม่ได้ใช่ไหมไปคุยกับป้าแกมาอะไรอย่างเงี้ยจำไม่ได้หรอกความจริง จำได้ก็จำหยาบๆรายละเอียดจะจำอะไรไม่ค่อยได้แล้วก็จำลำดับก็มักจะลำดับไม่ค่อยถูกอะไรเกิดก่อนเกิดหลังอย่างเงี้ยบางทีก็งงไปเลยนะ อันนี้ไอ้สามเหลี่ยมที่ว่าเนี่ยมันก็เริ่มจากว่า พูดให้ฟังเรียกว่าเลคเชอร์ว่างั้นเถอะนะเลคเชอร์เนี่ยจำได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเลคเชอร์แล้วมี discussion ด้วย มีการซักถามอภิปรายด้วย นี่มันเริ่มดึงความรู้ภายนอกเนี่ยเข้ามาเป็นความรู้ภายในนะนี่จะเพิ่มมัน สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าหากว่ามีการใช้สื่อ ที่มีพลังหน่อย มาช่วย อย่างเช่น ดูหนังอย่างเงี้ยแทนที่จะฟังประวัติศาสตร์ดูหนังประวัติศาสตร์อย่างเงี้ยนะหนังที่มันมีเรื่องราวให้เขาจำได้หน่อยเงี้ยมันก็จะเออ จำได้มากขึ้นนะหรือว่าเก็บความรู้นั้นไว้ในตัวได้มากขึ้น มีถ้ามีการทดลองผสมเข้าไปอีกนะเช่นไม่ใช่แค่ ประวัติศาสตร์นะให้ลองไป ถ่าย ถ่ายหนังประวัติศาสตร์มาสิหรือว่าลองเล่นละครประวัติศาสตร์สิเอาเด็กมาทำ บทละครอย่างเงี้ยจะจำได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายเลยถ้าเอาทุกอย่างนี้รวมๆกันนะแล้วก็ ให้เขามาทำหน้าที่สอนนะ ให้เขาทำหน้าที่สอนคนเขาจำได้เยอะมากเลย เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเอาเข้าจริงเนี่ยมนุษย์เนี่ยเรียนรู้ดีที่สุดโดยการเป็นผู้สอน งั้นถ้าเราไปดูแบบหลักสูตรต่างๆที่เขา ประเภท อ่า อย่างเช่น หลักสูตร นักบริหารอะไรต่างๆเนี่ยเขาจะย้ำเลยนะว่าคุณเรียนทักษะการบริหารแล้วเนี่ยเป้าหมายสำคัญคือต้องไปสอน เพราะเรื่องที่คุณเรียนเนี่ยคุณเรียนมาเนี่ยถ้าคุณได้ไปสอนเนี่ยมันจะอยู่ในเนื้อในตัวคุณเลย แล้วที่สำคัญก็คือมันแปลงความรู้ภายนอกเนี่ย เข้ามาเป็น ความรู้ของเรา จริงๆเพราะเราจะต้องสอนมันออกมาด้วยภาษาของเรา ด้วยความเข้าใจของเราบางทีบางเรื่องเราคิดว่าเราเข้าใจแล้วนะ แต่พอต้องมาสอนนะ <laughs> งงเฮ้ย ไอ้ตกลงเป็นยังไงกันแน่เนี่ย เนี่ยความรู้จะเพิ่มแล้วก็จะจดจำได้ดี มากเลยงั้นต้องจำสามเหลี่ยมนี้ไว้ว่าเลคเชอร์ไม่ค่อยได้ผลนะ discussion มีการอภิปรายได้ผลมากขึ้นใช้สื่อมาช่วยก็ยิ่งดีก็ มีการทดลองมีการนำมาปฏิบัติ นำความรู้นั้นมาประยุกต์ใช้ ใช้งานใช้การจริงเนี่ย ดีที่สุดแล้วถ้ายิ่งเอาทั้งหมดนี้ ต้องประยุกต์ใช้ด้วยต้องมาสอนด้วย เนี่ยอย่างคนถ่ายทำวิดีโอเป็นอย่างนี้นะถ้าถ่ายทำวิดีโอเป็นก็ตัวเองก็รู้แล้วว่าถ่ายทำยังไง ความรู้บางความรู้นี่ซ่อนอยู่นะเป็นความรู้ที่ตัวเองก็ไม่รู้ตัวว่าต้องมี แต่พอต้องมาสอนเขาอ่ะทำไมถ่ายมันไม่เหมือนกันกับเราถ่ายก็ต้องอ่ะแสดงว่ามันต้องมี หลักคิดหรือหลักวิธีการอะไรซ่อนอยู่ งั้น ถ้าจะให้เด็กเรียนรู้เต็มศักยภาพเนี่ย ก็ต้องคำนึงถึงสามเหลี่ยมนี้เลย ว่าเลคเชอร์นี่เป็น introduction พอได้ ไอ้ที่เหลือก็ต้องไล่จนกระทั่งถึงทดลองลงมือทำและที่สำคัญคือให้ไปสอนกันงั้นถ้ามีกลุ่มเพื่อนเรียนกันเนี่ยนะ ก็ต้องให้ assignment ให้สอน นะต้องมีงานมอบหมายให้สอน ก็นอกจากฝึกเด็กให้รับผิดชอบแล้ว เรื่องที่เขาไปเตรียมมาสอนนะนั่นละเขาจะได้มากที่สุดเลย ตัวคนสอนจะได้มากกว่าตัวคนเรียน นี่อันนี้ก็คือหลักเรื่อง learning experience เนาะเราออกแบบอะไรเราก็นึกถึงไอ้สามเหลี่ยมนี้เอาไว้ ทีนี้ถ้าเอาหลักการเนี้ยเข้ามาประยุกต์ว่า เออ แล้วไอ้วิชาต่างๆที่เราเรียนอยู่แบบ เราต้องให้ลูกมีวิชาการด้วยใช่ไหมเพราะว่าไปสอบ เอนทรานซ์ สอบอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นความทุกข์ใจของคนทำบ้านเรียนนะว่าสอบ เอนทรานซ์ จะสอบอะไรยังไง ซึ่ง ไอ้ วิชาสาระวิชาที่เขาแบ่งเป็นสาระวิชาสาระวิชาเนี่ยมันเป็นการเรียนแบบแยกส่วนเนาะ เลขาไอ้วิชา คณิตศาสตร์เนี่ยก็มาเป็นสาระวิชาหนึ่ง เราก็ไม่ชอบแบบนี้ไม่มีใครชอบเรียนแบบแยกส่วนใช่ไหมเราก็จะเอามาคลุกเพื่อที่ให้เด็กสมมติว่า ลองไป ไปตลาดกับแม่ดูซิ ก็อาจจะได้เอาคณิตศาสตร์ไปเลยนะ มีเงินอยู่เท่าไหร่ ไอ้นี่กับไอ้นี่น้ำหนักต่างกันราคาต่างกันแล้วเราจะชั่งกันยังไงถึงจะได้อันนี้มันก็จะมีชีวิตชีวาขึ้นเพราะมันไม่ได้เรียนแยกๆแต่ว่ายังไงก็ตามเถอะนะเวลาที่เราเตรียมเขาเพื่อที่จะ ให้เขาสอบเนี่ยกระบวนการที่เราเรียนจากกิจกรรมต่างๆมาได้ระดับหนึ่ง เรายังต้องมาดูว่าทั้งหมดเนี่ย แต่ละเรื่องเนี่ย มันมีธรรมชาติของการเรียนรู้ที่มันไม่เหมือนกันยังไง แต่ละแต่ละวิชาเนี่ยหรือความรู้แต่ละแบบเนี่ย มันจะมีลักษณะการเรียนรู้ไม่เหมือนกัน ซึ่งอันนี้ก็ เราต้อง เข้าใจตัวนี้เพื่อ จัดกระบวนการเรียนของเขา อย่างยกตัวอย่างเช่นนะ สาระวิชาบางกลุ่มเนี่ย จะเป็น ความรู้อันเกิดจากความชำนาญที่ เป็นผลของการกระทำซ้ำๆอันนี้เช่นอะไรเช่นวิชาคณิตศาสตร์ วิชาคำนวณทั้งหลายอ่ะ วิทยาศาสตร์ฟิสิกส์ การคำนวณด้านเคมีอะไรเลขาคณิตพีชคณิต แบบนี้ พวกนี้นี่เป็นทักษะ ที่เกิด จากการกระทำซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆความจริงทักษะทั้งหลายก็เกิดจากการทำซ้ำๆทั้งนั้นแหละแต่ว่ากลุ่มนี้เนี่ยเน้นเรื่องการทำซ้ำมากเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้น เรียนทางด้านคณิตศาสตร์เรื่องการคำนวณเรื่องอะไรพวกนี้เนี่ยหัวใจสำคัญคือ ตะลุยทำโจทย์ ตะลุยทำโจทย์แล้วเวลาทำโจทย์เนี่ยนะไม่ใช่ว่าเอาโจทย์มานั่งอ่านดูแล้วก็ มีวิธีทำที่คนเขาทำมาแล้วก็อ่านดูเป็นบรรทัดบรรทัดไปแล้วก็อ๋อเข้าใจละอ๋อบรรทัดที่หนึ่งทำแบบนี้บรรทัดที่สองแตกมันเป็นสมการแบบนี้แบบนี้แบบนี้ อย่างนี้ไม่ไม่เกิดประโยชน์อันนี้ไม่ได้เกิดทักษะอันนี้มันไม่ใช่ทักษะการทำมันเป็นทักษะการอ่าน ที่เราต้องการคือทักษะการทำโจทย์ เพราะฉะนั้นห้ามห้ามห้ามเรียนแบบนี้ เรียนแบบ เปิดแบบฝึกหัดที่เคยทำมาหรือว่าที่ทำไว้ในสมุดแล้ว แล้วก็มานั่งอ่านไปอ๋อโจทย์ข้อที่หนึ่ง แบบนี้นะอ๋อเข้าใจละแตกแบบนี้แบบนี้แบบนี้อ่ะข้อสองแบบนี้ แบบนี้สอบตก <laughs> จริงๆแล้วเด็กก็จะเรียนแบบนี้เยอะด้วยนะ แต่ว่าวิชาอย่างเช่นคณิตศาสตร์ที่มันเป็นโจทย์ประเภทอย่างเงี้ย จะต้องปิดเลยปิดเอาเอาปิดเลยดูแต่โจทย์ แล้วก็ ทำใหม่เขียนเอง เขียนเองขึ้นมาใหม่ด้วยบรรทัดด้วยลายมือเองเลยอย่างนี้ แล้วก็ต้องทำซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆซ้ำจนกระทั่ง มันเกิดวงจรในสมองเราอะพออ่านเจอโจทย์แบบนี้ปั๊บรู้เลยว่ามันจะต้องแทนแทนค่าออกมาแบบนี้ต้องแตกแตกออกมาแบบนี้ งั้นไอ้กลุ่มอะกลุ่มเนี้ยเราต้อง กระตุ้นให้เด็กตะลุยโจทย์ อันนี้ต้องไปดู โรงเรียนคู่มองนะ โรงเรียนคู่มองเนี่ยเขาจะใช้วิธีนี้เลย แต่บางคนชอบบางคนไม่ชอบนะ เพราะบางทีเข้ากลุ่มเด็กเนี่ยกลายเป็นหุ่นยนต์เลยก็คือตลุยทำโจทย์จนแบบไม่ไม่สนใจอะไรแต่มันก็ได้ผลจริงๆก็คือเด็กเหล่านี้เห็นตัวเลขเนี่ยไม่กลัวเลย เห็นตัวเลขไม่กลัวเพราะจับ pattern ได้หมดเลยถ้ามาแบบนี้ต้องเป็นแบบนี้แล้วก็ไม่เคยพลาด เพราะว่าโจทย์คณิตศาสตร์ก็ดีโจทย์ฟิสิกส์ก็ดีมันมี pattern มันมีแบบแผนนะฮะ แล้วถ้าเด็กไม่คุ้นกับแบบแผนนะเสียเวลาคิดมากเลยแล้วเวลาทำโจทย์ทำไม่ทัน โจทย์เหล่านี้มีแบบแผนมันไม่กี่แบบแผนหรอกเด็กทำเยอะๆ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 เข้าเนี่ยจะจับ pattern ได้พอจับ pattern ได้มาเถอะจะพลิกซ้ายพลิกขวาพลิกยังไงมาเนี่ยเมื่อเขาจับ pattern ได้แล้วต้องตอบได้ งั้นไอ้กลุ่มนี้ก็ต้องสอนแบบหนึ่ง สอนให้เขาคุ้นกับ pattern คนจะคุ้นกับ pattern ได้ก็ต้องเจอบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆเจอหลากหลายเจอพลิกแพลงเจอพลิกแพลงเจอพลิกตอนหลังก็จับได้หมดแล้ว อันนี้ก็เป็นวิธีการเรียนแบบหนึ่ง วิธีการเรียนแบบที่สองอันนี้เป็นวิชาที่เน้นความเข้าใจ คู่กับความจำนะ อันนี้คนมักจะไม่ค่อยได้เอาไอ้คู่กับความจำมา วิชาที่มันเป็นเรื่องความจำทั้งหลายอย่างเช่นชีววิทยา ประวัติศาสตร์ พวกนี้คนมักจะคิดว่าต้องจำ แต่ความจริงเนี่ย มันมีคำอธิบาย ที่มันมารองรับอยู่ แล้วเรามักจะไม่ได้ ไม่ได้เข้าใจตัวคำอธิบายเนี่ย เด็กก็เลยจำความจำเนี่ย เป็น ชิ้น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 ไปจำของเป็นชิ้นมันจำยากนะ จำยากมากเลย แต่ถ้าจำได้ว่าของเป็นชิ้นเหล่านั้นมันเป็นส่วนประกอบของของอะไรทั้งอันเนี่ย มันจะจำง่ายเพราะมันมีโครงของความคิดอยู่ แล้วเราเอาไอ้ความจำเล็กๆเนี่ยเอามากรอกลงไปในโครงของความคิดนั้น อย่างเช่นทำไม เอาหินในโลกนี้มีสามชนิดอย่างเงี้ย แล้วทำไมมันมีสามชนิด ถ้าเราสอนว่าหินในโลกนี้มีสามชนิดนะ เด็กก็จำตายเลยนะ มีหินอะไร มีหินอัคนี มีหินอะไร หินชั้นใช่ไหม แล้วก็มีหินแปร สมมตินี้นะ ผมก็จำไม่ค่อยได้แล้วล่ะ แต่ว่าโดยหลักใหญ่มันมีสามชนิดเนี่ย เด็กก็ท่องกันตายเลยนะ เอ๊ะ ทำไมมันมีหินสามชนิดก็ไม่รู้ ก็พากันไปท่องเอา นาฬิกาดัง อันนี้ก็เป็นการบันทึกเวลาได้ด้วย <laughs> นาฬิกา ต้องบอกว่า ทำไมถึง หินแต่ดั้งเดิมเนี่ย มันมีสามชนิด เออทำไมมันถึงมีสามชนิด ถ้าเราอธิบายให้ฟังว่าโอ้ โลกเนี่ยมันเกิดจากอะไรใช่ไหม ก่อนที่มันจะเป็นโลกเนี่ยมันเป็น หินเหลวหลอมละลายก้อนใหญ่ร้อนมากเลย ไอหินที่เหลวละลายร้อนมากเนี่ยมันก็หลอมเอาแร่ธาตุต่างๆหินชนิดต่างๆปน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 กันหมดเลยนะ แล้วพอโลกเริ่มเย็นลงเย็นลงเย็นลงไอหินที่มันปนปนกันเหล่านี้ มันจะเป็นไงฮะมันก็แข็งใช่ไหม พอมันแข็งเนี่ยมันก็กลายเป็นหินชนิดหนึ่งแล้วเรียกว่าหินอัคนี นะหินอัคนีนี่คืออะไรก็คือหินแกรนิตหินแกรนิตที่เราปูเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ห้องครัวลองไปดูเนื้อหินแกรนิตสิจะเห็นนะว่ามันมีแร่ต่างๆปนกันอยู่มั่วกันไปหมดเลยเป็นจุดสีขาวสีเหลืองสีแดงสีดำอะไรปนกันอยู่สาเหตุที่มันปนปนเงี้ยก็มันหลอมกันอยู่อย่างเงี้ยแล้วมันเย็นแล้วมันก็แข็ง ใช่ไหม คราวนี้ไอ้พวกที่แข็งอยู่เนี่ย โลกมันก็เป็นโลกขนาดใหญ่ใช่ไหมแรงดึงดูดโลกมันก็อัดเข้าอัดเข้าไอ้หินที่มันอยู่ข้างในอ่ะอยู่ใต้ความดันอยู่ลึกๆเนี่ยมันก็ถูกอัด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 ก็เปลี่ยนไปเป็น หินแปร แล้วหินทั้งหมดเนี่ย ขัดสีกันไปขัดสีกันมาก็ แหลกละเอียด ตกตะกอน อยู่เป็นชั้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 นขึ้นมาก็กลายเป็นหิน หินดินดานนี่ มันมีสามอันนี้เอง นอกจากหินดานก็กลายเป็นหินชันหินเลยก็ว่าไปไอหินอัคนีก็ไปเป็นหินอะไรบะซอบบะเซลอะไรแยกไปหิน หินแปรก็กลายเป็นแร่ธาตุอะไรมันก็ว่าไป นี่เด็กไม่เคยรู้เลยว่ามันมีโครงสร้างคำอธิบายเหล่านี้อยู่ ก็พากันท่องใหญ่เลยหินอัคนีหินดินดานหินอะไรท่องไป อันนี้ไม่ได้นะ เราจะให้เด็กจำได้ดีอ่ะ มันต้องมีคำอธิบายฮะ ยิ่งคำอธิบายเล่าเป็นเรื่องได้เนี่ย จดจำให้เป็นสตอรี่เนี่ย อันนี้จะช่วยได้เยอะมากเลยฮะเขาจะรู้เลยว่าโอ้ที่มันเป็นอย่างนี้ อ้าวเชิญจ้า <laughs> เป็นไงลูกเรียนสนุกไหม
ครับ สวัสดีค่ะ
กำลังถ่ายวิดีโอกันอยู่
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
พอพอพอเขาไม่เห็นโครงสร้างของมันเนี่ย ไม่มีเรื่องราวที่มาเป็นพื้นฐานเนี่ย เขาก็จำมันเป็นแบบเป็น เป็นข้อเท็จจริงเป็นข้อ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 แทนที่จะจำจำเป็นเรื่อง เพราะถ้าจำเป็นเรื่องเนี่ยมันง่ายฮะสมองของมนุษย์เนี่ยมันถูกสร้างมาเพื่อให้จำอะไรต่างๆเป็นเรื่องอยู่แล้ว สังเกตนะว่าทุกเรื่องที่เราจะคุยจะพูดอะไรกันเนี่ย ถ้ามันมีโครงเรื่องอยู่ แล้วเราเข้าใจโครงเรื่องเราจะบอกว่าเราเข้าใจ ถ้าคนนั้นพูดแล้ว เราฟังแล้วเราไม่เข้าใจเราบอกพูดไม่รู้เรื่อง ถ้าเราทำแล้วทำไม่เข้าท่าเราบอก ทำไม่ได้เรื่องอย่างเงี้ย <laughs> มันเป็นเรื่องอยู่แล้วครับตั้งแต่เรา ทำความเข้าใจโลกนี้เราก็อธิบายมันเป็นการเกิดขึ้นของจักรวาลอยู่แล้วนะจะเป็นทฤษฎีพระเจ้าสร้างโลกไปจนกระทั่งถึงทฤษฎีบิ๊กแบงอะไรก็ช่างเถอะมันจะเป็นสตอรี่ทั้งนั้นแหละ คำถามก็คือเวลา ทำเด็กทำกระบวนการเรียนรู้ให้กับคนเนี่ย ทำยังไงจะไม่ให้ เด็กหรือผู้เรียนเนี่ยจะต้องมาจำข้อเท็จจริงเป็นข้อข้อข้อ ก็ต้องเอาโครงเรื่องมาให้ได้ อันนี้หัวใจเลยนะ ชีววิทยาอย่างเงี้ยมีโครงเรื่องนะ ลักษณะการแบ่งของ Animal Kingdom อาณาจักรพืชอาณาจักรสัตว์เนี่ยแบ่งยังไงทำไมถึงแบ่งอย่างนั้น มันมีเหตุมีผลหมดเลยมันมี ผูกโยงเป็นเรื่องได้หมดเลย แต่ส่วนใหญ่เราจะเรียนเราไม่ได้เรียนเรื่อง ประวัติศาสตร์ก็เหมือนกัน ทำไมรัชกาลที่สี่ถึงได้ มี จักรวรรดินิยมเข้ามาใช่ไหมเราก็ต้องต่อสู้กับจักรวรรดินิยม ทำไมถึงต้องต่อสู้ได้ก็เพราะว่า พระองค์เนี่ยได้บวชเรียนมา เรียนรู้เท่าทันวิทยาการตะวันตกแล้วทำไมสู้ได้มากขนาดนั้นล่ะเพราะว่าเขามีเงินเยอะนี่ เงินในช่วงนั้นเนี่ยเศรษฐกิจการคลังมันดีมากเลยดีมากเพราะอะไรเพราะรัชกาลที่สามค้าขายกับเมืองจีน มันไม่มีการอธิบายแบบนี้มันก็ต้องจำมาว่าโอ้รัชกาลที่สามค้าขายรัชกาลที่สี่แล้วรัชกาลที่ มันไม่มีความเป็นเรื่องที่ต่อเนื่องทุกคนก็เลยต้องจำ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 แบบนี้ไม่พอจะไปจำพศอีก ถ้ามันมีโครงอ่ะมันพศมันยังพอมีที่ของมันนะแต่ถ้ามันไม่มีโครงมันจำพศอย่างเดียวตายเลยอ่ะ งั้น ไอ้กลุ่มแรกคือกลุ่มที่เรียนโดยผ่านทักษะการทำซ้ำมากๆนะกลุ่มที่สองคือเรียนโดยใช้ความจำบวกกับ คำอธิบาย กลุ่มที่สามนี่คือการเรียน ซึ่ง อาศัยการสะสม อย่างค่อยเป็นค่อยไป กลุ่มนี้ก็ได้แก่ทักษะด้านภาษา อันนี้สำคัญมากเลยเด็กต้อง เราต้องเข้าใจว่าเรื่องภาษาเนี่ยถ้าสมมติว่าเราเกิดเราเติบโตใน ภาษาหนึ่งๆเนี่ยเราก็ไม่รู้ตัวนะเราสะสมภาษาไปเรื่อยๆของเราแต่พอเรามาเรียนเนี่ย เราจะ เราจะมาเร่งเราจะมาท่องศัพท์อะไรกันแบบก่อนสอบสิบวันอย่างเงี้ยเป็นไปไม่ได้นะ อันนี้เราต้องวางเป็น เป็นเป้าหมายระยะยาวมาเลย ศัพท์ก็ต้องเรียนมาเรื่อยๆอ่านมาเรื่อยๆแกรมมาก็ต้องสะสมมาเรื่อยๆเรื่อยๆ จะมาฝึกแบบ เร่งรัดในช่วงปลายๆไม่ไม่ได้งั้นไอ้ตัวเนื้อหาวิชาแต่ละเนื้อกลุ่มเนื้อหาวิชาเนี่ยผมจะแบ่งเป็นสามกลุ่มแบบนี้นะ อย่างตอนที่ผมสอบเอนทรานซ์นี่ พอหนังสือทุกเล่มเลยที่เรียนมามศสี่ห้าเนี่ยนะ มาวางกองไว้ เลขาคณิต ชีววิทยาเคมีกองไว้หมดเลยแล้วก็ตั้งใจว่า ประมาณสองเดือนเนี่ยนะ อ่านหมดเลยไม่ไม่เว้นเลย แบบฝึกหัด ตะลุยโจทย์เนี่ยนะ โจทย์เคยทำมาแล้วแม้ว่ามันเป็นโจทย์ที่ง่ายที่สุดนะเราดูปุ๊บเราก็รู้แล้วว่ายังไงนะแต่ก็ไม่ยอมไม่ยอมข้ามนะลองทำเลยทำเร็วๆเนี่ยทำเขียนเขียนเขียนเลย นี่ก็ กองไว้หมดแล้ว สองเดือนอ่านไปถึงหนึ่งเดือนโอ้โหเพิ่งได้นิดเดียวเอง ก็ต้องมาคิดแล้วว่า จะเอาวิชาอะไรออกที่จะไม่อ่าน วิชาแรกเลยที่เอาออกก็คือวิชาภาษาอังกฤษนะ เอาออกฮะ เพราะว่าธรรมชาติการเรียนภาษาอังกฤษไม่เรียนเดือนเดียวก่อนสอบนะ มันสะสมมาตั้งแต่ เราเรียนมัธยมแล้วก็สะสมเป็นปีๆปีๆเพราะฉะนั้น สามกลุ่มแบบนี้ ต้องจัดกิจกรรมการเรียนรู้ไม่เหมือนกัน ไอ้กลุ่ม ทักษะซ้ำๆเนี่ยก็ต้องให้ทำทักษะซ้ำๆจริงๆทำโจทย์ตะลุยโจทย์ตะลุยโจทย์โจทย์เดี๋ยวนี้มีเยอะนะเป็นหนังสือตะลุยโจทย์อะ ทำตะลุยโจทย์ ให้ทักษะความจำบวกคำอธิบายเนี่ยนะก็ต้องทำ story storytelling เล่าเรื่อง แล้วยิ่งให้เขาไปอ่านแล้วก็มาเล่าได้ว่าเออประวัติศาสตร์เป็นไงเรื่องนี้เป็นไงเล่า เออทำไมแร่ธาตุทำไมอาณาจักรพืชอาณาจักรสัตว์อะไรเงี้ย ต้องให้เขาเล่า ยิ่งเล่าซ้ำยิ่งเล่าให้เพื่อนฟังยิ่งอันนี้ก็เข้าโหมดการเป็นคนสอนแล้วนะ ก็ยิ่งจำเลยตรงนี้ ส่วนอันสุดท้ายก็คือสะสม สะสมยาวๆไป อันนี้ก็เป็น สามกลุ่มของสาระความรู้ที่เราต้องใช้ในการสอบเอนทรานซ์ต้องจัดการไม่เหมือนกัน